คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
อ่าโอเคกราบสวัสดีครับทุกคนผม ต๋อยครับผมต๋อย วันนี้อยู่กับบาคาร่านะครับ บาคาร่าอ่าทุนหมื่นวันนี้ทุนหมื่นเว้ย อ่าฮะไม่รอช้าสวย ยังไม่ทันเริ่มนะครับสวยแล้วเหมือนจะเริ่มได้สามตาแล้วมั้งตอนนี้ผมเพิ่งเข้ามา กับบาคาร่าเหมือนเดิมเอ้ย เอ้ยเอ้ยเข้ามาก็ติดเลยว่ะเพื่อนโอ้โหอะไรวะเนี่ย ไม่ตื่นเต้นเลย เพิ่งเล่นเพิ่งเล่นไม่ถึงหนึ่งนาที <coughs> อ่ะ ของแห้งหน่อยครับ ช่วงนี้หนักหน่อย หนักหน่อยหมายถึงทุนกูเนี่ยหนักหน่อย หนักหนาสาหัส เล่นหมื่นแม่งเหลือหมื่น เล่นหมื่นแม่งเหลือหมื่น ไม่ไปไหนสักที แต่ก็ลุยต่อนะครับ วันนี้กะปั้นให้ถึงสองหมื่น ดูกันมันจะทำได้เปล่าเฮ้ย เอาเรื่องเอ้ย เอ้ย โอ้โหเชี่ยแม่ง บุดวิดว่ะบุดวิดโอ้โห ปิดตำนาน โอ้โห ไม่ได้เลย อยู่ชิวๆนะครับวันนี้ กับ อี พี นี้ อี พี ที่อะไรแล้ววะ อี พี สิบแล้วปะ ใช่ อี พี สิบ ไป ไม่พูดทำมันทำเพลงไม่พูดทำทำเพลงน้ำเงินต้องมานะครับผม น้ำเงินต้องมา เอ่อถ้าใช่กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพิ่งผ่านมาดูกันไม่ใช่ไหม ได้ไปไปลุยลุยลุย active หน่อย active ไปเอ้ยเข้าอ่ะ เอ้ย ไม่ปิดหน้ากูอย่างงั้นนะ ทำไมปิดหน้าด้วยแปดโอ้ยเจ็ดแปด <laughs> สวยว่ะ ทำไมได้ทำไงได้คนมันเก่ง คนมันเก่งอ่ะบอกแล้วน้ำเงินไหลต่อเลยไป สักห้าร้อยกันชิวๆนะครับวันนี้มากกว่าทุนหมื่น อยากเล่น กดลิงก์ด้านใต้ตามคลิปมาเลยเลยครับอยู่กับต่อยเหมือนเดิมเดี๋ยวต่อยเล่นโชว์ให้ แตกวันนี้แตกยังไงก็แตก ขอไวกว่านี้ได้เปล่าครับรบกวนด้วย <laughs> มึงขอมากไปมึงขอมากไปใจเย็นสอง ใจเย็นสองเฮ้ย เอ้ยถึงก็หันมาดูเลยนะครับผมเอ้ย เอาว่ะ เอาว่ะ โอ้ โห โอ้โห reaction กูมีแค่นี้แหละคูณแปดอะ ชิวๆเคยได้มากกว่านี้ไง แต่ก็ติด คูณแปดถือว่าติดเยอะสุดแล้วนะเอาจริงๆดูดีได้มาเท่าไหร่เมื่อกี้ โห แตกยับ ไป ลุยดิ แดง แดง เออ แดงว่ะ ไป ลุยต่อ คูณสามคูณแปด จะได้เปล่า ได้เปล่า โอ้โห โอ้โห จบ ปอกปอกเก้า ปอกเก้าไป จบ เออ แม่งเอ้ย เออ ทำไงต่อดีวะ แก้เกมไงดีเนี่ย เออ แดง แดงออกใช่ไหม แดง แดงไหลต่อเลย ไป แดงไหลเชี่ยวนะครับ สวยได้แปดคืนทุน เออ มันก็คืนทุนแหละ กูก็มีหมื่นหนึ่งอะ ขึ้นมา หมื่นห้า หมื่นห้านะ ถือว่าเยอะอยู่ สวย เรามากระทุนหนักไง เราต้องใจนิ่ง โอ้โห เชี่ย ให้ใจกูนิ่ง ใจกูนิ่งได้ไง โอ้โห คูณห้าติด แต่แม่งวืด วืดว่าว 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 เชี่ยแม่งเอ้ย น้ำเงินไหลต่อเลย น้ำเงินไหลต่อยาวๆเลยครับ เดี๋ยวผมต้องน้ำเงินไหลต่อละ น้ำเงินติดนะ เดี๋ยวน้ำเงินติดนะ ลุยนะ วันนี้ลุยกับต่อยเหมือนเดิม ฝากกดไลค์ใช่ใช่กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ด้วยนะครับ ตุ๊บแปด ห้า โอ้โห สามแต้ม เชี่ย โอ้โห สี่แต้ม อีกทีนึง โอ้โห ปิดตำนานเลยสัตว์ คูณสี่ เห็นไหม คูณมันติดนะเว้ย แต่แม่งมันไม่เข้า ซ้ำ อย่างนี้ต้องย้ำ ไม่ไหวเคลียร์ อย่างนี้ต้องย้ำนะครับ ชิวๆ อยู่กับวันสบายสบาย สี่สาม สอง หนึ่ง เอ้ย ลุยต่อเลย อ่า ไฮ แยบ แยบ ไฮ แยบ ไฮ โอ้ แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย ดูดิมันทำอะไรเนี่ย โอ้โห หนึ่งแต้ม เชี่ย โอ้โห สัก สองแต้ม โอ้โห โคตรทุเรศ ไอ้ไพ่มันทุเรศไงวะ เสียตลอดเลย โอ้โห เสมอตัด เสมอตัด แดงไหลต่อดิ เสมอตัดแล้วแดงไหลต่อนะครับ ยาวๆ ใช้จิตสัมผัสเอานะครับผม ไม่มีสูตร ไม่มีทรง ไม่มีสูตรเลย ผมใช้จิตสัมผัสตลอดอะ อ่า ลุย ห้าสิบ สองร้อยห้าสิบเหรอ คืนทุนอยู่นะเพื่อนๆ อยู่ตรงนี้คืนทุนอยู่ อ่า ไป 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 เฮ้ย เฮ้ย แปดว่ะ เชี่ย รัวๆ เข้ารัวๆ โอ้โห เข้ารัวๆเลยนะครับ วันนี้เข้ารัวๆนะครับ เป็น เป็น เป็นเรื่องที่แปลกนะ ทุกทีหมดตูดนะ เพื่อนๆเห็น เห็น เห็นต่อยทุก ทุกทีต่อยหมดตูดนะ เฮ้ย แอดบอก โอ้โห แดงไหลชัวร์ไอ้สัส แล้วกูเข้าไปทำไมนะ เข้าไปทำไม โอ้ ไปไปไป กูลุยต่อดิ เฮ้ย อย่าทำอย่างนี้กับพี่น้อง โอ้อย่าทำอย่างนี้กับพี่น้อง ยิ้มกุ้มกริ่ม and not thought กูคิดไม่ถึงจริงเออกูคิดไม่ถึง surprise how to find believe me โอ้โห ใช่เหรอเพื่อน ไป ไป เฮ้ยอย่าบอกนะแรงไหลต่อรัว แต่ก็ไม่ใช่มั้ง ไอเรามันมากับดวง ไอเรามันมากับดวง โอ้โห สวยงาม สวยงามคุณชนะพันหนึ่งรัวๆมื้อหนักไหมเพื่อน อ่าเรามาถึงกลางเนี้ยคาบมื้อหนักไหม สักไม้ไหม เออสักไม้ไหม กูอยากลองว่ะคาบสักไม้ไหม เอ้ยมาลุ้นด้วยกัน พันสองห้าสิบ เฮ้ย ไอ้เหี้ยไม่โดน ไม่โดน เมื่อกี้ไปโดน spacebar นะครับเข้าไปอีกเบิร์นหนึ่ง เชี่ยไม้หนักไหมละมึง ไม้หนักไหมละมึง ไม้หนักไหมละมึงไม้หนักไหมละมึงไม้หนักไหมละมึง เออ เป็นไงไม้หนักไหมละมึง อืม ไม้หนัก ถึงไม่ติดคูณอะนิ่มๆเลย นิ่มๆเลย เออ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับผม ลิงก์ใต้คลิป description เลยนะครับ จากบาคาร่าสายฟ้าค่าย Evolution Gaming นะครับผมแตกง่ายจ่ายดี จริงๆเกมดีๆอย่างนี้บอกเลยเกมดีๆอย่างนี้ ดีโอ้โหดีไหมกูชมมึงนะเว้ยเรียบร้อย บอกเลย เฮ้ยชิวๆวันนี้เข้ารัวๆเลยว่ะ สักห้าพันไหมเฮียสักห้าพันไหมใจเย็น เงินก็จะหมดแล้วหมดตูดมาหลายทีแล้ว นี่เงินค้างจากเมื่อวานนะเงินผมนี่แหละเคลียร์แม่ง โอ้ หนึ่งศูนย์ ตอนนี้ผมกำลังทำช่องใหม่ครับช่องสล็อตเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวอยากลองดูผมเล่นสล็อตไปอีกช่องได้ชื่อว่าต่อยสปินนะครับ พิมพ์ไปต่อย ต่อยไปเล่นบาคาร่าต่อยเล่นสปิน ต่อยสปินอะไร เล่นได้หมดอะดูดิ โอ้โหเล่นได้หมดอะ เล่นได้หมด หมดตูดดิเฮียไป ยังไงก็ไหลน้ำเงินก็ไหลเอ้ยอย่าบอกนะมันเปลี่ยน มันจะมีไหลต่อกับเปลี่ยนฝั่งนะเสมอมาตัด ผมว่าเปลี่ยน ถ้าแดงเข้าเว้ยเพื่อนๆดูนี้ถ้าแดงเข้านะเว้ยแดง แดง เฮ้ยแดงก่อน แล้วเสมอหรือเปล่า ถ้ามันตามสูตรนะ ตามสูตรเลยตามทริคดิ กูว่าตามทริคกูเอ้ย โอ้โหปิดตำนานเลยอย่านะ อย่านะ เชี่ย บอกเลย เข้าทุกดอกบอกเพื่อนกัน <laughs> เข้าทุกดอกบอกเพื่อนกัน โอ้โห ไป ไป เข้าตลอดบอกเพื่อนกันนะ แล้วก็แดงไหลต่อนะ เอาจริงๆแล้วแดงก็ไหลต่อ เอ้ยหรือเปล่าวะ ไม่แดงก็เสมอ ไม่มีทาง บอกเลยไม่ไม่มีทาง ไม่มีทางที่เป็นน้ำเงินนะครับ ดูง่ายๆเลย โอ้โห โอ้โห โอ้โหหก สวย สวย บอกเลย เข้าตลอด เชี่ยเชื่อนิ่มๆ เชื่อนิ่มๆ เชือดนิ่มๆนะครับผม <laughs> ชิวๆนะ โอ้ ได้กลับมา หมื่นหนึ่ง หมื่นเอ็ด พอแค่นี้ก่อนดีกว่า โอ้หนักไปละ เดี๋ยวกูจะหนักไปละ แตกตลอดนะครับ อ่ะ ให้เดาแดงเนาะ เห็นไหม เนี่ย แดงไหล แดงไหล น้ำเงินไหล ดูง่ายๆนะเพื่อนๆ เมื่อกี้มีกี่คูณเหรอ เมื่อกี้มีกี่คูณเหรอ ใช่ เมื่อกี้มีสามมั้ง คูณสามมั้ง อ่ะ จัดจัดให้อีกที อ่ะ เสมอขำๆไป <laughs> เสมอขำๆไป ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับผม ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เลยผมเดี๋ยวผมปักให้ ลองมาเล่นกันดู บาคาร่าสายฟ้า ค่าย Evolution Gaming เท่านั้นนะครับ ชิวๆ โอ้โห หกหก เก้าดิ โอ้ เรียบร้อย เอาเงินไปทิ้งไงเฮ้ยก็บวกอยู่ บวกหมื่น บวกหมื่น เรียบร้อยนะครับผม วันนี้ลาไปแค่นี้แล้วครับผม ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับผม กด subscribe ยังไงเป็นกำลังใจให้ต่อยเหมือนเดิมนะครับ ครับผม ไปแค่นี้ละวันนี้ มีแค่นี้ มีเท่านี้
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ต่อยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ